พี่น้องว่าจะเกิดจะเกิดเนาะวันนี้เราก็มาค้นเข่ากัน รถข้าพ่อแม่เอ้ย
ลงไปนี่ให้ได้เห็นพ่อถึง
เออ รถข้า <laughs> ลบไปข้าง มันแม่ยังมันไปใส่ ว้ายรอบแน่เลย ลบไปแข้งปุ้ยลงไป
ท่านตลาดเพิ่นก็ว่ามันบ่ท่วมกระบุกเพิ่นแล้ว
เฮ้ย รถข้า สุกกันโอ้ย เมื่อย ล่มก็ล่มตอนนี้เนาะ อยากหัวเลย จุกรถดิจุกถอยหลังผดไปหนารถ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังกะขี้ตมท่วมพวกเขาเลย
ก็เอาลงทางเก่าเด้อ ไว้อีกก็ได้
รถตอนนี้ก็รถค่าเนาะรถคนเข่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปชุกนี่ โอ้ โอ้ รอดรอดรอดพ่อแม่พี่น้อง รอดรอดรอด
ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้
<laughs> โอ้ยพี่น้องมื้อนี้ชุกรถหลายรอบแล้ว
ไปตรงเลยติ
ชิละใจวัยรุ่นนี่ ว้าว
มาทำน้ำมันสูงเลย เอาขึ้นตรงมันสาวนั่นเดี๋ยว
ว้าวบ่ได้วัยรุ่นนี่ขนาด <laughs> วัยรุ่นนี่อยากขึ้นไม่ได้ขึ้นรถ
เอาแรกเลย ไทยรักนะ
กองเข่า
ลงไปยัง
กองเข่าเนาะแม่พี่น้อง
ลงให้น้ำแล้วไปยังมันไก่เข่าเฮียนั่นนี่ไปเลย
ลอยไปพุ่นไปยัง
โอ้ย มันเข่าเฮียเลยมาแล้วเอาไปลงให้หน้าคุณเลย
ไปให้พุ่นเลยลงให้หน้าพุ่น
เฮียลงให้หน้าคุณ
กินปฏิเนาะมันตัวเพิงนี่แล้วมันเหี่ย
อืม เฮียชะ จับลงขึ้นแล้ว อืม
ให้กินจัง
ไป พุทธคน
ไปเนี่ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ ปั่นเข่าหน้าบ่อเตียงท้องชาแนลเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาเก็บกันเมื่อกี้นี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เก็บเฮาก็ไปแต่งแจ่วพริก แต่งแจ่วพริกกินกับมะขามเนาะพ่อแม่พี่น้อง สร้าง สร้างปั่นเข่าอยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วนี่ กำลังปั่นเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะเพิ่นปั่นเข่า ปั่นเข่าหน้า บ่าวเตียงทองชาแนล หน้าอีกธงหนึ่งเนาะ นี่เขาก็มาซอยเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ซอยเก็บ ซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มื้อนี้เขาก็สิลงไปเก็บซอยเพิ่นแน่ หลังจากเก็บแล้วแล้วก็พอดีมีรถปั่นเนาะ แล้วก็เลยให้เพิ่นปั่นเขาเลยก็ยังเว้นอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงแลงพ่อแม่พี่น้อง จักสิได้จักสอบเนาะ สาวทองทายว่า สี่สิบสอบบ่ฮู้ว่าสิตรงหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นามีอยู่สี่ไร่พ่อแม่พี่น้อง สี่ไร่แต่ว่าไร่ใหญ่เติบเด้ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังปั่น ได้มาแล้วสอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ ปั่นข้าวอยู่ คนนั่งท่าเบิ่ง
ตกใจเบิด
แจ่วพริก
แบบแรก
รถปั่นข้าว ตอน ตอนนี้ก็ กำลังปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีบ่เห็น บ่เห็นละสิ เห็นแต่กระซ้ำ เนาะ หาก็ได้สองสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้สองสอบ ปั่นข้าวนาบ่าวเตียงทอง Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเพิ่นปั่นแล้วเนาะ ว่าสิได้จักสอบมาลุ้นกันเลย ตอนนี้ก็ปั่นมาได้ สิบกว่าสอบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้อีกสอบแล้ว สองสี่หก สองสี่หกสิบสอง สี่ สิบหกสิบแปดแล้ว ได้สิบแปดสอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง ป้าเด็ก อ่ะก็ได้สิบแปดสอบแล้ว อ่ะก็ได้สิบแปดสอบเนาะนาสี่ให้พ่อแม่พี่น้อง นาสี่ให้
สี่สิบเลย
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
สิบแล้วก็เอาสองสอง
ได้สี่สิบสอบพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วแต่โตแล้วเราจะฮอดสามก็แล้วแต่
<laughs> หรือว่าจะเอาสอบเพิ่งนี่
เออ
คือแม่บ่ร้อยบ้านเนี่ย
ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องปั่น
ถ้าชอบ เอาให้ให้สองแล้วว่ะ
เออ
เขาเอาเก่าแล้วตัวถ้าชอบมาสองนี่ก็ดีอะตัว
บ่ได้เอาได้นี่ว่ะ
อืมเอาหน้าหอหมูให้เนาะ
บ่ได้เอาได้เด้อ เออ
ให้สองแล้วถ้าถ้าสองกันแล้วว่ะ
ได้สี่สิบพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตัว
โอเค คลิปนี้จะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง
ก็ได้แน่เฮ้ยเข่ามาบ้านป้านี่เอาว่าอยู่เฮ็ดดิได้หลายให้ลงอ่ะ
กะพระบาสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าว่าบ่ได้เตรียมทางนี้
คลิปนี้ก็จบคลิปเนาะกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุโขสุคน
นั่นว่าว่าสิบ่ได้ปั่น มาเห็นรถใกล้แล้ว